สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องการประกอบอาหารนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ โดยคุณครูวรณีหวังเฝ้ากลางนะคะ หรือครูลี่นะคะ สำหรับแม่ครัวตัวน้อยๆของคุณครูทุกคนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปประกอบอาหารนะคะ นักเรียนจะต้องมารู้จักขั้นตอนการเตรียมอาหาร แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมอาหารนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ การเตรียมอาหารนะคะ จะเป็นการล้างผักผลไม้การเด็ดผักนะคะ เป็นงานที่นักเรียนสามารถช่วยผู้ปกครองทำได้นะคะ ข้อที่1นะคะมาดูกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ การใช้อุปกรณ์ในการประกอบอาหารได้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ จะทำให้การทำงานนะคะ ได้สะดวกปลอดภัย แล้วก็ประหยัดเวลาในการประกอบอาหารนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ที่เราใช้ในการประกอบอาหารที่รู้จักมีดังนี้นะคะ 1.1 นะคะ ภาชนะที่ใส่อาหารนะคะ มีหลายประเภท ข้อที่ 1 จะเป็นจาน ชาม แล้วก็ถ้วยนะคะ 1.2 นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ตักอาหารมีหลายประเภทเช่นกันนะคะ จะเป็นช้อนและส้อมนะคะ ข้อที่ 2 จะเป็นทัพพีนะคะ 1.3 เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปรุงอาหารนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ กระทะแล้วก็ตะหลิวนะคะ และเป็นหม้อใช้ปรุงอาหารประเภทต้มนะคะ 1.4 นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เตรียมอาหารมีหลายประเภทนะคะ ข้อที่ 1 จะเป็นมีด ข้อที่ 2 จะเป็นกะละมัง ข้อที่ 3 จะเป็นครกแล้วก็ไม้ตีพริกนะคะ ข้อที่ 4 จะเป็นเขียงนะคะ มาดูการประกอบอาหารกันนะคะ การประกอบอาหารนะคะ เป็นอาหารที่นำมารับประทานส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้สุกเสียก่อนใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้นนะคะ สีสันน่ารับประทาน การประกอบอาหารจะมีหลายวิธีเช่นกันนะคะหนึ่งก็จะเป็นการหุง การต้ม การลวก การนึ่ง การผัด การทอด การปิ้งย่าง และการอบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมีตัวอย่างการทำไข่เจียวมาฝากนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
วันนี้ฉันจะทำไข่เจียว วันนี้ฉันจะกินไข่เจียว วันนี้ฉันมีวิธีทำไข่เจียวมาฝากหนึ่ง ให้น้องเริ่มตอกไข่ ใส่น้ำปลาลงไป ตีไข่ให้เข้ากัน สอง ตั้ง น้ำมัน เทไข่ทอดไข่พัน หอมกรุ่นทั่วกันเพื่อนๆต้องหิวแน่นอนสาม ตัก ข้าวสวย และ ยกไข่เจียว ราดข้าวกินคนเดียวหรือแบ่งเพื่อนกินกลิ่นหอมทั่วกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ การทำไข่เจียวยากไหมคะเด็กๆ เป็นเมนูที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆ มากเลยนะคะ เรามาดูภาระงานของสัปดาห์นี้กันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ ปฏิบัติดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอการทำเมนูไข่เจียวนะคะ โดยในวิดีโอนะคะจะต้องมีทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ 2 ก่อนที่จะทำไข่เจียว นักเรียนจะต้องบอกชื่อนามสกุลนะคะ ก่อนทำเมนูไข่เจียวมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่า คลิปวิดีโอที่ส่งมาให้คุณครูแล้วเป็นของใครนะคะ 3 นักเรียนสามารถถ่ายคลิปวิดีโอส่งได้ตามเวลาที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ เพราะว่านักเรียนอยู่ในวัยที่จะต้องมีผู้ปกครองดูแลในเรื่องของการประกอบอาหารนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะ